แพร พี่ฝากด้วย ขอบคุณมากนะ ที่กลับมา พี่รู้ว่าแพรอยู่ที่เมืองนอก มีความสุขมาก กับการงานที่มั่นคง แต่พี่ก็มีเหตุจำเป็นมาก ที่จะต้องเรียกตัวให้น้องแพรกลับมาที่เมืองไทยของเราโดยด่วน ค่ะ พี่เก่ง น้องกลับมาแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ถึงแม้นแพรจะชอบงานที่ทำและสังคมที่แพรอยู่ก็โอเคมากๆ แต่แพรก็ต้องเลือกพี่ชายอยู่ดีอะค่ะ เป็นไงคะ วันนี้คุณหมอมาตรวจอาการของพี่เก่งว่ายังไงบ้าง แล้วขาของพี่เก่งดีขึ้นหรือยังคะ ภาวินีเดินมายืนอยู่ใกล้เตียงของคนไข้ที่นอนอยู่ ยื่นมือจับมือหนาเอาไว้มั่น ออกแรงบีบเบาๆ เพื่อหวังส่งทายความรู้สึกดีๆออกไป ภาวินีเธอรู้ดีว่า ตลอดชีวิตของเธอจนถึงทุกวันนี้ แทบไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเลย เธอมีกินมีใช้ตลอดชีวิตอย่างแน่นอน ด้วยอานิสงส์ของพี่ชาย ซึ่งเป็นบุคคลที่มุ่งมั่น สานต่องานของครอบครัวได้เป็นอย่างดี บริษัทที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ หลังจากที่พวกท่านจากโลกนี้ไป ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ พี่ชายของเธอก็จำต้องช่วยรับช่วงต่อในฐานะลูกชายคนโต และเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ด้วยผลประกอบการ ของแต่ละปีให้ผลกำไรดีเยี่ยม การใช้ชีวิตเพื่อเรียนหนังสือที่เมืองนอก ของเธอจึงอู้ฟู่พอสมควร อยากกินอยากเที่ยว พี่ชายไม่เคยตำหนิในเรื่องของการใช้เงินของเธอเลยแม้แต่สักครั้ง พอเรียนจบ ภาวินีก็เข้าทำงานที่บริษัทสื่อสารยักษ์ใหญ่ของเมืองนั้น และหน้าที่การงานของเธอก็กำลังไปได้สวย แต่ด้วยเหตุของภาวะสุขภาพของพี่ชาย เธอจำต้องบินกลับเมืองไทยด่วน ด้วยความจำเป็นทางด้านสุขภาพ ภาวินีจำต้องศึกษาและสานต่อในเรื่องของกิจการที่ถูกวางรากฐานไว้ดีแล้ว ขอบคุณนะแพร พี่ก็ไม่มีใคร ดวงตาคู่คมหม่นแสงลงนิดๆ เมื่อคิดถึงอุบัติเหตุที่ก่อเกิด เป็นเหตุทำให้ขาทั้งสองข้างของเขาใช้งานไม่ได้ อย่างเฉกเช่นที่เคยทำ ถึงแม้สมองและมือทั้งสองข้างจะใช้งานได้ดี แทบไม่มีปัญหากับการบริหารงาน แต่ความน่าเชื่อถือก็เป็นหัวใจของธุรกิจ เขาจึงต้อง เรียกตัวน้องสาวให้กลับมาช่วยงาน และอีกปัญหาที่เขาอยากให้น้องสาวสานต่อก็คือ ความผิดพลาดที่เขาได้กระทำไว้กับบุคคลบุคคลหนึ่ง จนอยากจะได้รับการให้อภัย และสิ่งนั้นก็เป็นปัจจัยหลักที่เขาตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากน้องสาว พี่เก่ง แพรพร้อมแล้ว ที่จะรับฟังเรื่องราว สิ่งที่ค้างค้างใจของพี่เก่งนะคะ ภาวินีนั่งลงเก้าอี้ตัวเล็ก ที่ถูกเลื่อนมาวางไว้ข้างๆเตียง แต่มือนุ่มก็ยังจับกุมมือหนาของพี่ชายไม่ยอมปล่อย เรื่องที่พี่จะให้ช่วย นอกจากเรื่องงานแล้วก็คือ เหตุมันมีอยู่ว่า คุณเก่ง ไม่ค่ะ คุณเก่ง ปล่อยค่ะ อืม จอม เธอก็รู้ว่าฉันชอบเธอ เป็นของฉันเถอะนะ ฉันสัญญาว่าจอมจะไม่ลำบาก ไม่ต้องทำงานบ้านอะไรเลย มานั่งกินนอนกิน และเป็นผู้หญิงของฉัน เพียงแต่จอมยอม ฉันก็จะให้จอมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง รับรองได้เลยนะจอม เธอจะไม่ได้พบกับคำว่าลำบากอย่างแน่นอน อ้อมแขนแกร่งกระชับร่างของสาวน้อย ที่เขากำลังโอ้โลมเอาไว้มั่น พร้อมพูดวลีกล่อมให้เด็กสาวเห็นด้วยกับข้อเสนอที่เขาได้ยื่นให้ จอมใจเบี่ยงตัวพยายามฝืนตัวเองให้หลุดออกจากอ้อมแขนที่ดูเหมือนกรงเหล็กก็ไม่ปาน กักขังเธอไว้ในอ้อมแขนแกร่ง จนเกือบจะกระดิกตัวแทบไม่ได้ ไม่ค่ะ คุณเก่ง ก็คุณเก่งบอกว่าไม่สบายไม่ใช่เหรอคะ ให้จอมเอายามาให้ทาน แต่ไงทำงี้กับจอมล่ะคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยจอมเถอะนะคะคุณเก่ง จอมไม่ชอบให้คุณทำอย่างนี้ ขอร้องเถอะนะคะ แล้วตอนนี้คุณเก่งก็เมาแล้วด้วย เอาไว้คุณส่างเมาเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอีกที นะคะ นะ นะ ปล่อยจอมเถอะนะคะ คำอ้อนขอร้องของเด็กสาวไม่ได้ทำให้คนที่อยู่ในอารมณ์แห่งความต้องการ ได้ลดความปรารถนา ลงได้เลยแม้แต่น้อย แต่เมื่อได้ใกล้ได้กอด กลิ่นหอมๆจากเนื้อสาวแรกรุ่น ยิ่งทำให้อารมณ์กำหนัดของเขา กระเพื่อมหนักมากขึ้นกว่าเดิม ไฟแห่งความต้องการกำลังปะทุเดือด เมื่อเนื้อนิ่มๆที่กำลังดิ้นขลุกขลักอยู่ในอ้อมกอด ส่งกลิ่นหอมจรูนใจยิ่งนัก จอม จอมจ๋า เป็นของฉันเถอะนะ ฉันไม่ไหวแล้ว อกของฉันแทบระเบิดแล้วรู้ไหม ฉันขอนะ คำปฏิเสธถูกกลืนหาย เข้าไปในโพรงปากอุ่น เด็กสาวที่คอยเฝ้าเวียนที่จะปฏิเสธไร้ผล เรี่ยวแรงที่มีก็ไม่สามารถสู้แรงของบุรุษเพศได้เลยในตอนนี้ อืม อืม คุณเก่ง หยุดค่ะ เสียงห้ามเล็ดลอดออกมาเมื่อปากอุ่นๆละเลื่อนซุกซก ใสไปที่คอหอมกรุ่น และเขาก็เลือกไม่ผิดว่าผิวนางกวางน้อย หอมหวาน ไม่แพ้ปากจิ้มริมของเจ้าหล่อนเลยแม้แต่น้อย กระนั้นเสื้อผ้าที่ใช้ปกปิดเลือนกาย ก็ถูกมือแกร่ง กระชากขาดเป็นวินวิน หลุดออกจากร่างบาง แทบคนละทิศละทาง คุณเก่ง อย่าทำอย่างนี้ จอมไม่เต็มใจ สิ้นเสียงห้ามที่ดูไร้ผล เป็นเหตุให้คนบนร่าง ก้าวร่วงเธอจนสุดทางรัก จอมใจกัดริมฝีปากตัวเองเอาไว้มั่น จนห่อเลือด ด้วยความเจ็บที่ก่อเกิดทำให้ร่างบางแทบแตกเป็นเสี่ยงๆกายสาวสถานสั่น รับแรงปรารถนาที่โหมกระหน่ำนำความเจ็บปวดมาให้จนแทบรับไม่ไหว สุดท้ายคลื่นความรันจวน ก็ได้จบลงด้วยการปลดปล่อย ของคนบนร่างได้ก่อเกิด พาคินทิ้งตัวลงนอนข้างๆสาวน้อย ที่ตอนนี้ตกเป็นของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ สาวพรหมจรรย์ให้ความรู้สึกดีสุดๆ เขาไม่เสียใจเลย ที่ใช้กำลังบังคับกับเธอ แต่เขาก็พร้อม ที่จะรับผิดชอบทุกอย่าง ถึงแม้นจะไม่ใช่ตำแหน่งของนายหญิงตัวบ้าน แต่ตำแหน่งผู้หญิงของเขาก็ไม่มีวันเฉียดใกล้คำว่าลำบากอย่างแน่นอน เด็กสาวหันหลังให้คนที่ย่ำยีพรากพรหมจรรย์ความสาวไปจากเธอ การมาทำงานเป็นเด็กรับใช้ ในบ้านหลังใหญ่ไม่ได้นำพาซึ่งความปลอดภัยและมั่นคงให้กับเธอเลยสักนิด การศึกษาที่เขาบอกว่าหล่อหลอมคนให้เป็นคนดีนั้น ใช้ไม่ได้กับชายผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนายจ้างของเธอเลยสักนิด ก่อนแรกเธอก็แค่คิดว่าเจ้านายแค่เตาะเธอเล่นเฉยๆ ชอบมองเวลาเธอเสิร์ฟอาหารให้ ยามอยู่โต๊ะอาหาร ความใส่ซื่อของเด็กบ้านนอกอย่างเธอจึงมองไม่เห็นว่าเธอเป็นที่ต้องการเพื่อสนองตัณหาของนายหนุ่ม และสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นกับเธอจริงๆ ถึงแม้นจะพยายามระวังตัวมากแค่ไหน จุดแดงเป็นจ้ำเกือบทั่วตัว บ่งบอกได้ว่า ความช้ำที่ก่อเกิดไม่ได้เกิดขึ้นในหัวใจเพียงแค่นั้น แต่มันกระทบถึงความชอกช้ำไปทั่วร่าง สภาพกายสาว เสียงลมหายใจแผ่วๆของคนที่นอนอยู่ข้างๆทำให้เธอรู้ว่าเขาได้เข้าสู่ห้วงแห่งนิทรารมณ์เสียแล้ว จอมใจพยายามแกะมือหนาที่เกี่ยวเอวคอดกิ่วของเธอเอาไว้มั่น เหมือนเหนี่ยวรั้งตัวเธอไม่ให้หายไปไหน ในที่สุดความพยายามของเธอก็เป็นผล เมื่อเธอได้รับอิสระจากวงแขนแกร่ง ลำขาเรียวค่อยๆวาดก้าววางลงบนพื้น แต่ พอเท้าเล็กได้สัมผัสกับพื้นห้อง ความเจ็บร้าวจากการถูกล่วงละเมิดทำให้ร่างกายสะท้านสั่น หยดหยาดน้ำใสๆก็ไม่สามารถช่วยลดความเจ็บปวดที่ก่อเกิดในหัวใจดวงน้อยลงได้เลยในเวลานี้ เสื้อคลุมตัวหนาถูกใช้งาน สุดท้ายประตูบ้านใหญ่ก็ถูกปิดลงอย่างเบามือ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องกว้างอีกครั้ง แพร แพร พี่ทำผิดกับเด็กในบ้าน พี่ใช้กำลังขืนใจเขา ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สุภาพบุรุษไม่ควรทำเลย พี่ยอมรับว่าวันนั้นพี่เมา กลับจากงานเลี้ยงต้อนรับลูกค้า และเด็กนั่นก็ขึ้นมาดูแลพี่ จนเป็นเหตุให้พี่ใช้กำลังบังคับเอากับเธอ ดวงตาคู่คมหม่นแสงลงนิดๆ เมื่อคิดถึงความผิดที่ก่อเกิดจากน้ำมือของเขา แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะคะพี่เก่ง ทำไมป่านนี้พี่เก่งถึงมารู้สึกผิดล่ะคะ มือบางที่กุมมือพี่ชายอยู่ ในคราวแรกถูกดึงกลับเข้าหาตัว เมื่อรับรู้ถึงพฤติกรรมอันป่าเถื่อนของพี่ชายสุดที่รัก พี่ยอมรับผิดกับจอมใจเข้าไปแล้ว และจะดูแลเธอเป็นอย่างดี แต่เด็กนั่นก็หนีหายไปจากพี่เสียก่อน หลังจากคืนนั้นพี่ก็ไม่ได้เจอจอมใจอีกเลย จนพี่ได้ตัดสินใจจ้างให้นักสืบเอกชนช่วยตามหา สามปีเต็มๆ ที่พี่พยายามอยู่อย่างนั้น สุดท้าย พี่ก็ได้พบกับจอมใจอีกครั้ง นอกจากคำขอโทษที่พี่ได้ให้แล้ว พี่ก็อยากจะดูแลจอมใจให้มาอยู่ในความปกครองของพี่ แต่จอมใจเอาแต่ปฏิเสธ ยื่นกระต่ายขาเดียวว่าจะไม่กลับมาอยู่กับพี่อย่างแน่นอน จนพี่ได้เห็นหน้าของเด็กตัวน้อยคนหนึ่ง ทีแรก พี่ก็ไม่แน่ใจว่า จะใช่เด็กที่เกิดจากความชุ่ยของพี่ไหม แต่พอพิจารณาและสืบในเชิงลึกของนักสืบเอกชนก็พบว่า จอมใจไม่เคยมีใครเลย หลังจากออกไปจากบ้านของเราแล้ว แพร แพรรู้ไหม หน้าตาของเด็กคนนั้นน่ะ คล้ายพี่ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กมาก พี่พยายามจะขอตรวจดีเอ็นเอ แต่จอมใจไม่ยอม พอพี่ลูกหนักเข้า เธอก็หอบลูกหนีพี่ไปอีก จะครบปีได้แล้วมั้ง ที่พี่รู้เรื่องลูก เวรกรรมมีจริงนะน้องแพร ดูสิ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพี่ ทำให้ใช้งานอวัยวะช่วงล่างไม่ได้เลย คุณหมอที่ว่าเก่งที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหมอในเมืองไทยหรือในเมืองนอก ไม่มีใครช่วยให้พี่มีโอกาส กลับมามีอาการดีมากกว่านี้ได้เลย สุดท้าย พี่ก็นอนหายใจติดเตียงอยู่อย่างนี้ สิ้นคำน้ำใสๆก็เอ่อลื้นขึ้นมา ในดวงตาคู่คม หยดหยาดน้ำแห่งความรู้สึก เอ่อล้นอาบสองแก้มลงมา ยังกับทำนบน้ำแตก พี่เก่งอย่าร้องไห้สิคะ แพรรู้ว่าพี่เก่งรู้สึกผิดในสิ่งที่เลือกทำ เมื่อสี่ปีที่แล้ว แต่พี่ก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไข อดีตได้หรอกนะคะ สู้เรามาหาทางออกร่วมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะตามหาเด็กจอมใจนั้นได้ที่ไหน คิดว่าคงไม่เหลือบากก่อแรงแล้วค่ะ ยิ่งมีลูกเล็กด้วยแล้ว ความจำเป็นและปากท้องของลูกต้องมาก่อนอยู่แล้วล่ะค่ะพี่ ต่อให้ใจแข็งมากแค่ไหนแต่แพรเชื่อหัวใจของแม่ ต้องทำเพื่อลูกอยู่แล้วล่ะค่ะ พี่เก่ง เอาเป็นว่าปัญหาเรื่องนี้เดี๋ยวแพรจะดูแลต่อให้ แล้วเรื่องงานบริษัทพี่เก่งจะยังไงล่ะคะ ไหวไหวไหวพี่ไหว ขอแค่พี่ มีคนที่ไว้ใจได้จัดการเรื่องลูกให้ ปัญหาอะไรพี่ก็ไม่กลัวอีกแล้ว ขอแค่พี่ได้มีโอกาส ได้ดูแลลูกบ้างถึงแม้เขาจะเกิดมาจากความไม่ได้ตั้งใจ และงานพี่ก็คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะมีกรเดชคอยช่วยเหลืออยู่ พี่ตัดสินใจได้แล้ว ว่าพี่จะเปิดใจ ยอมเป็นมนุษย์ล้อ เพื่อจะได้บริหารงานที่บริษัทได้ ทิ้งพี่ไว้ที่บริษัท พี่จะให้กรเดช ช่วยแพรตามหาจอมใจอีกแรงหนึ่ง เมื่อพูดถึงปัญหาที่ก่อเกิด จะมีคนสานต่อ น้ำใสๆ ที่สองแก้มก็เหียดแห้งไป พี่ฝากด้วยนะแพร แพรไม่ต้องห่วงเรื่องบริษัท พี่จะจัดการเองแต่เรื่องที่พี่ขอร้องพี่ฝากด้วยนะ ค่ะพี่เก่งเดี๋ยวแพรดูให้พี่เก่งไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ภาวินีรู้ดีว่า ในเมื่อคนเราได้ลงมือทำอะไรเต็มที่แล้วหากมันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งความหวังไว้ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดายแม้แต่สักนิด เพราะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าการที่เราไม่พยายามทำอะไรเลย กรณีพี่ชายของเธอก็เฉกเช่นเดียวกัน สุดท้าย เขาก็เลือก ที่จะไม่นิ่งนอนใจกับความผิดที่ก่อเกิดพยายามสุดกำลังที่จะแก้ไขปัญหาที่ผิดให้กลับมามีเส้นทางที่ถูกต้องแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเวลาและหัวใจของอีกคนว่า จะยอมอภัยให้ไหม ที่สุดแล้วก็คงเป็นเธอเอง จำต้องจัดการกับปัญหานี้ให้ได้